สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง <laughs> ผมสิพาพี่น้องมายามเบ็ดมากู้เบ็ดตอนเช้าๆครับ <laughs> เมื่อวานนี่ อัน ผม มาใส่ไว้ครับตอนแลงๆ หลังจากที่เสร็จภารกิจ ตัดหญ้าตัดหยัง ในไหนาล่ะครับ ก็เลย เอาเบ็ดมาใส่ไว้ครับตอนแรกว่าสิมากับน้องพอดครับ <laughs> น้องพอดบ่สำบายครับตั้งใจว่าเสาร์อาทิตย์นี้ มาบ้าน มาภารกิจนั้นๆนี่สิชวนน้องพอดมาใส่เบ็ดครับ <laughs> น้องพอดผัดบ่สำบายครับพี่น้อง ได้ขุดเหยื่อเดือนไว้แล้ว ก็เลย มาใส่ผู้เดียวครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปยามครับพี่น้อง ตอนเช้าๆนี่ว่าสิได้บ่ครับผม เขาใส่หม่องเก่าแล้วครับพี่น้อง จุดแรกอันนี้นะครับหม่องแจนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับเบ็ดกะ อุ้ย เบิ่งดูครับพี่น้อง โอ้ยถือกอยู่พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง นี่ครับ นี่พี่น้อง <laughs> หลังแรกครับก็ได้การแล้วครับ เอาคืนกันครับ นี่ปลาคอครับผมโอ้ยพอดีออมครับพี่น้อง นี่หลังแรกครับพี่น้องหลังแรกก็ได้การเลยครับปลาคอครับปลาคอ ปลาคอน้อยครับ ตัวกำลังกินครับซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวม้วนๆไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้ง หลังข้างหลังครับ เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ้งหลังนี่ครับ โอ้คือยืนแกล้งๆยังสิล่ะ เอ้าถืออยู่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ โอ้ย ปลาคออีกแล้วครับ <laughs> ได้การครับพี่น้องได้การ เย่ปลาคออีกแล้วครับผม หลังที่สองครับพี่น้อง <laughs> ปลาคออีกแล้วครับ รุ่นเดียวกันเลยครับผม โอ้หมานหมานครับสองหลังแรกก็หมานแล้วครับพี่น้อง ได้การครับได้การ เอาร่วมกันไว้นี่ครับผมบ่ถือไปน้ำหรอกครับพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนครับ พี่ครับซุ้มหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้องหลังนี่ ถือว่าครับนี่ โอ้ยมันสิดเบ็ดผมขึ้นไปครับ บ่ถือครับผม หลังหนึ่งไปทางพี่ครับ ใส่ลาเบ็ดผมอุ้ยพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับเบิ้ง ถือแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาคอคือกันครับผม นี่ครับพี่น้อง หลังนี่กับปลาคอคือกันครับ รุ่นเดียวกันเลยครับผม ได้การพี่น้องได้การ โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับ เดี๋ยวถือไปน้ำครับ ปลาคอไหมครับพี่น้อง ตัวกันเลยว่าท่านไงครับ เทือกก้อนๆตัวใหญ่เนาะพี่น้องที่เขามา อัน รอบก่อนครับ ใส่ละ ผมใส่อยู่ใส่อีก โอ้นี่ครับพี่น้องสองหลังนี่ แกงแย่งอยู่ครับ โอ้บ่ถือครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ บ่เนียบๆอีกบ่ ทั้งหลายเราว่าเบ็ดเฮา ผมหลงครับพี่น้อง จักผมใส่อยู่ใส่แน่ พี่เนาะ โอ้ บ่ถือครับ เขินแกงแย่งอยู่ โอ้ยคือบ่ถืออีกเนาะ ได้ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ไว้นี่ก่อน อันนี้ก็บ่ถือครับ บ่หลอนน้ำ ไปต่อครับ มันต้องมีถืออีกไหม <laughs> คือบนเนียบๆให้อีกเนาะ ทางไหนล่ะ เนียบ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  อู้พี่น้อง เอาละครับ เอาแล้วครับพี่น้องครับ เงียบๆอีหลีครับ น้อง เงียบๆอีหลีครับ โอ้ย ปลาเข็งครับผม โอ้ยแต่ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้กินเขาเลิกแท้ปลอดภัยครับ ปลอดภัย ได้การครับ ได้การ 4 แต้มเลยตัวนี้ เอ้ยครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวฟังทั้งนี้เดี๋ยว โอ้ย อันนี้บ่ถือครับ ฟังทั้งนี้บ่ถือครับพี่น้อง <laughs> เบ็ดหักที่มาใส่แล้ว อัน ปลามันหักเบ็ดผมนะครับ เอา ไปต่อครับ ต้องเงียบๆอีกพี่น้อง เงียบๆบ่ โอ้ ใช่ละขังนี่ โอ้ยขังนี่ก็บ่เงียบๆครับผม ยืนแกงแย่งครับ พี่ครับ สองหลัง โอ้ย สองหลังนี่ก็แมงน้ำมวกแมงน้ำมวกจับบางทีเนี่ยบ่ถือได้พี่น้อง โอ้ย ตายตาย โอ้ยบ่หมานอีกเลยครับ คือบ่หมานอีกเนาะ บ่เนียบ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 ให้อีกนะ ไปพุ่นครับบัดนี้ ถือว่าพี่น้องตัวนี้ มันก็ดึงไปจังสีโอ้ย มันซีดเบ็ดผมขึ้นครับข้างเติงยังอยู่พี่น้อง ข้างนี้ว่ามันถืออยู่ที่ครับที่ใส่ละ เบ็ดเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับพี่น้อง โอ้ยบ่ถือครับ ใส่ละ แจ แจสองแจ อู้คืออุ้มหลุมของสันครับ มันถืออยู่ที่ครับพี่น้อง นานพี่น้องครับ ว่าแล้ววะครับ นี่นี่พี่น้องนี่นี่ครับ ปลายังล่ะ อู้ปลาเข็งครับ พี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ครับปลาเข็งใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วครับพี่น้องปลาเข็งใหญ่อีกแล้ว <laughs> รายการครับ นี่ อยู่หุ่นสองตัวครับผม เดี๋ยวกูขังนั่นครับ ถือบ่ โอ้ย ยืนแกงแยงอยู่ครับ เสียงนกโตมฮ้อง ตุบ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 ตุมตุมตุมอยู่ครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ ผมมาตัดเขาครับ ฮังนกโตมมันอยู่นั่นครับพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้เนาะ เอาเครื่องตัดหญ้า ขึ้น สะพายได้ก็แน่นแน่นแน่นล่ะครับพี่น้อง บาดนี้ มันก็เฮ็ดฮังอยู่นี่มันก็หญ้าหก อยู่กอเขาผมก็ป้ายไปครับ ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่มันครับ ผมเลยโอ้ยเสียดาย ถ้าผมมันหูว่าอันผมเบรกทันนี่ผมบ่ตัดหรอกครับ ผมสิเอาปล่อยฮังมันไว้ ปล่อยหญ้าไว้หมองนี่ ให้มันหกๆคือเก่าให้มันอยู่อันนี้ผมบัดเบรกบ่ทันครับพี่น้อง เลยได้เฮ็ดมันแตกหมดเลยครับ เรียกว่าโอ้ยบ่ได้ตั้งใจอย่าให้บาปเด้ออะไรว่าซั่นล่ะ ยามเบ็ดต่อครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจังใดฮังนกตูมกะ <laughs> มันเป็นแล้วบ่ได้ตั้งใจดอก เอ้ยอันนี้ก็บ่ถือครับ เหลืออีกสองหลังพี่น้อง นี่ครับ มันถืออยู่ดิครับพี่น้อง โอ้ยดึงไปซื่อๆเว้ย เอา ไว้นี่ก่อน หลังสุดท้ายครับบัดนี้ หลังสุดท้ายอยู่ทั้งพี่ครับ แก่หน้านี่แหละเบิ่งดูหลังสุดท้ายเขาครับพี่น้อง รุ่นน้ำกันครับ เงี้ยว <laughs> โอ้ยบ่ถือครับพี่น้อง หลังสุดท้ายบ่ถือครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับพี่น้อง ตะเว้นก็ขึ้นแล้วครับ <laughs> มื้อนี้มาแต่เช้าๆครับ มาแต่ตีห้าก็กลัวว่าท่านตีห้าครึ่งครับพี่น้อง ปั่นจักรยานมา <laughs> เอาไปสรุปผลงานเขาครับบัดนี้ เอาวางไว้นี่ มาครับพี่น้องฮอดเวลาเขาสรุปแล้วครับบัดนี้ว่าผลงานเขาเป็นยังไงครับเช้านี้ <laughs> ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้ง่ายอยู่ครับพี่น้องนี่ปลาคอตัวแรกครับ ตัวแรกครับผม นี่ อันนี้ ตัวที่สองครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาคอตัวที่สองครับ <laughs> ได้การครับได้การ อันนี้ ปลาคอตัวที่สามครับรุ่นเดียวกันเลยครับพี่น้อง อันนี้ปลาเข็งครับปลาเข็งปลาเข็งใหญ่ครับปลาเข็งใหญ่ นี่ก็รุ่นเดียวกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องเป็นไหนครับได้การวะ ได้ทั้งหมด เช้านี่ก็ได้ทั้งหมดหาโตครับ อันมันถือยังแต่มือว่านนี่แหละครับพี่น้องเบิ่ง อันห้อยมันถือแล้วมันได้ตั้งแต่มือว่านครับเบ็ดทั้งหมดกะ อัน28หลังครับ <laughs> ได้หาตัวครับมือว่านนี่ผมใส่แล้วผมยางกลับก็ได้ปลาเข็ง2ตัวครับพี่น้อง ได้การครับได้การ เดี๋ยว อีสานสมปีมาแล้วมาลอยครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรครับ วันนี้กับคลิปนี้วันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ